เรื่องที่เราจะล้วงลึกเป็นเรื่องที่เขาพูดถึงกันมากที่สุด นั่นก็คือเรื่องนี้เลยค่ะ ปลื้ม VRZO ค่ะ ถูกผู้เสียหายแจ้งความหลังสูญเงิน 15 ล้านกับโปรเจกต์คริปโตค่ะ เรียกได้ว่าเป็นที่น่าสนใจและพูดถึงกันหนาหูมากเป็นกระแสในตอนนี้สำหรับคนดังในโลกออนไลน์ทายาทนักการเมืองชื่อดังอย่างน้องปลื้ม VRZO ค่ะ หรือปลื้มสุรบถลูกชายของคุณชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ เพราะว่าล่าสุดโดนกลุ่มผู้เสียหายแจ้งความเอาผิดบริษัท VRZO ค่ะ และตัวของปลื้มเองนะคะ มีผู้ร่วมลงทุนสูงถึง 15 ล้านบาทค่ะ เรียกได้ว่าหลังจากที่ปลื้มนะ หันไปเอาดีทางด้านทำธุรกิจลงทุนโปรเจกต์คริปโตโรนิน NFT ค่ะ ซึ่งปลายปี 64 น่ะก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก คนหลายคนสนใจมากๆ แล้วก็ร่วมลงทุนซึ่งโปรเจกต์นี้ที่ว่านะ มันมาในรูปแบบเกมค่ะ เกม Pay to นะคะ และสำคัญคือเกม Play to Earn เนี่ยเขาเล่นกันโดย ก็จะมีการตั้งตัวตนขึ้นมา มาเป็นตัวละคร character คนดังต่างๆ นานา แล้วก็ NFT เนี่ยเป็นเรื่องราวของการลงทุน คือการลงทุนครั้งนี้นอกจากจะร่วมเล่นเกมแล้ว แล้วก็ซื้อ character ต่างๆ แล้ว คนลงทุนให้ความสนใจเยอะแยะมากมาย รวมๆแล้วนะคะ 15 ล้านบาท หลังจากนั้นกลับมีการประกาศเลื่อน ในวันที่เปิดตัวเกมเลื่อน และไม่สามารถติดต่อได้เลยเพราะเลื่อน ซึ่งภายหลังค่ะ Bitkub นะคะได้ประกาศขอถอนตัวจากโปรเจกต์นี้นะคะ โปรเจกต์ที่ว่าคือคริปโตโรนินจากการเป็นนะคะ Registered ตัวโปรเจกต์ค่ะ ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะพอเลย เพราะว่าเหมือนมีปัญหาภายในกันอยู่ ด้านผู้เสียหายได้เผยว่า เกมดังกล่าวมีกำหนดเปิดให้เล่นภายในปี 65 แต่เมื่อถึงเวลากำหนดกลับไม่สามารถเล่นเกมดังกล่าวได้ แถมบริษัททำเกมยังเปรยๆบอกมาว่าโดนโกงเหมือนกัน ปลื้มไม่จ่ายค่าจ้าง ซึ่งค้างค่าจ้างน่ะหลักล้านค่ะ ตอนนี้ส่งฟ้องเรียบร้อยแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราต้องติดตามนะคะ เรื่องนี้มีการเสียทรัพย์เสียสูญเงิน 15 ล้านเนี่ยในร่วมการลงทุนหลายๆคนเดือดร้อนนะ อะไรยังไงต้องติดตามจ้า ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าเรื่องเกมออนไลน์มันเป็นที่นิยมกันนะคะ เพราะว่าสำคัญคือมันเป็นเรื่องเงิน มันเป็นเรื่องการลงทุน มันเป็นการจ่ายเกิดขึ้นจ่ายแล้วไม่ได้ของหนังใจ ก็ว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายแล้วกันนะคะ